อ้าว เย่
อ่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ
อ่า
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะที่หนิงกับวาได้ขึ้น stage นะคะ ก็เดี๋ยวให้วาพูดอะไรสักนิดหน่อยนะคะ
ขอบคุณนะ โยน เอ่อ ก็ทุกคนก็รู้กันแล้วเนาะว่าเราเราก็ทำได้ทำการประกาศไปแล้ว เอ่อช็อต ช็อต อืม เอ้ย ยังไม่ร้อง ก็ เอาอะไรก่อนดี ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมาดูวงอื่นมาดูวงเราอะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็อาจจะตั้งใจที่จะมาเจอวา ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ หลังจากนี้ วาก็อาจจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ อาจจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ฝากติดตามเพื่อนๆต่อไปนะคะวง Daisy Daisy แล้วก็ติดตามมาด้วย
ฝากช่องทางเลยค่ะน้องวาวา
เออตอนตอนนี้ยังเป็นวาวา Daisy Daisy อยู่ค่ะจะจะเปลี่ยนเป็นอะไรยังไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเพิ่งบอกนะคะเดี๋ยวมีคนแกล้งไม่ให้เปลี่ยน
อ๋อเดี๋ยวมีคน
แย่งชื่อหนิงเองหนิงจะเป็นวาวาสาสิกา
ตั้งชื่อ
ลาเล่น
อ่ะ
ค่ะก็อาหนิงพูดบ้างละกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีเนาะตั้งแต่แบบเอาจริงๆตั้งแต่วงเก่าเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เราแบบได้เป็นไอดอลมาแล้วก็เราก็มีการ
ถึงเวลาอันสมควร
ใช่เราก็มีการพูดคุยกันตลอดว่าเออมันก็แบบถึงเวลาแล้วเนาะอะไรเงี้ยเราก็เดินทางกันมาไกลพอสมควรแล้วก็พวกเราไม่มีอะไรติดค้างกับคำว่าไอดอลอีกแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราทำทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่มากๆนะคะให้วงก็ หลังจากนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนด้วยรู้ว่าทุกคนแบบต่อสู้แล้วก็พยายามนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะรีบๆดังนะอยากรอก่อนอยู่
สาธุค่ะสาธุ
แต่เล่น
สาธุค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็อยากฝากบอกแฟนคลับทุกคนด้วยว่าเออก็ฝากสนับสนุนวงต่อไปด้วยเนาะแบบไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงอาจจะมี member ใหม่เข้ามาหรือเปล่าหรือว่าจะเหลือกันอยู่แค่นี้นะคะแล้วว่าน้องๆทุกคนก็ตั้งใจมากค่ะก็เราก็ฝากติดตามเราสองคนกันต่อเลยนะคะตอนนี้หนิงก็ใช้ทุกช่องทางนะคะชื่อ ningningmarika นะคะก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆพูดจบกันแล้วก็ขอเป็นตัวแทนอวยพรเพื่อนๆทั้งสองคนหน่อยละกัน ค่ะก็ จริงๆก็แบบก็ดีใจเนาะเพราะว่าที่ได้มารู้จักทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเราแบบอยู่ฝ่าฟันอยู่เป็นไอดอลกันมาแบบนานมากตอนนี้สี่ปีได้แล้ว ใช่ก็ อยากอวยพรให้เพื่อนๆโชคดี แล้วก็ ฝากทุกๆคนติดตามเพื่อนๆด้วยนะคะ วาวาสสิการกับ ningningmarika มาริกา
ก็คือคิดชื่อให้พี่วาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่คือวันนี้จะมีคนใช้แล้วเพราะพี่แบงยังไม่เปลี่ยนนะคะ
เป็นวาวา dot สสิการได้ปะ
ไม่มี dot
เดี๋ยวไปตั้ง มีมีใครอยากพูดอะไรอีกไหมคะ